Um,
Alright.
right, we might do that.
Probably finish your talk, yeah.
Yeah, we want to know. Yeah, um,
Alright.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดู มาดูเตาผิงค่ะ
so it's it's picture all stripped out.
พ่อใหญ่พามาดูเตาผิง
I've just put them bloody
นะคะเพื่อนๆค่ะ
Yeah, yeah.
there just to go
พ่อใหญ่พา มาเลือกค่ะ
So, so it's all, yeah, it's all,
นี่
I had it, because
เขาจะมีราคาติดเลยนะคะ ราคาติด
next door was having work done and he damaged the chimney.
บอกเลยนะ คะ นี่ค่ะสิ
Right.
And I had a, a
อ่า ตัวนี้อ่าที่ แม่สมศรีดูไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ
chimney sweep come put
J D John.
พอดีจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
I think so.
What a white transit van.
เตาผิงอันเก่า
Yeah, he he came and he, he, he put a camera up.
ขายไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาดูอันใหม่ค่ะ
Anyway, um,
พี่น้องค่ะ
the builder came from next door and he, he sort of like got in the loft and
เขาก็ มีให้เลือก หลายราคา นะคะนี่ อันนี้ สองพัน
got, got the blockage out and re-bricked it up and everything.
สี่ร้อย เก้าสิบเก้า ปอนด์ค่ะ
And it's, so it's all been cleaned
Yeah.
and it's
นี่พ่อใหญ่กำลังคุยกับ
been uh, repaired like.
Yeah.
And that's just open, behind them it's just off of that.
พ่อใหญ่ก็กำลัง คุยเรื่องราคาว่าจะ
And
เอาแบบไหน
Yeah, so so we'll have to it up bigger, like this, that's standard size.
อะไรยังไงนะคะ พอดีก็มีเซลล์มาแนะนำ ให้เราดู
it's about, it's not far off that.
นะคะ ว่าเราชอบแบบไหน สไตล์ ไหนนะคะ
We'll have to look it up more about where it's anyway. But it, it would maybe, maybe oh yeah, you're right, yeah.
Yeah, yeah, because you can, you can see where there's, an, there's been an arch there.
About
You can just see it there.
yeah.
นี่จะเป็น
Yeah.
You just done that tonight.
Yeah.
ที่เขาเอ่อ
That's it. I mine.
จะให้เพื่อนๆดูนะคะ แบบนี้ที่แม่สมศรีจะเลือกคือแบบนี้ค่ะ ที่เห็นนั่นเป็นไฟจริงๆนะคะ เป็นไฟถ่านจริงๆค่ะ ก็ราคาแพง ก็ไม่รู้ว่าพ่อใหญ่จะสู้ราคาไหวไหมนะคะ สามพัน ปอนด์ค่ะพี่น้องค่ะ นี่จะเป็น electric และเป็นแก๊สนะคะเพื่อนๆค่ะ แบบนี้สวยค่ะ แต่ว่าเปลืองไฟเปลืองแก๊สนะคะ นี่สวยงามมาก คือเป็นไฟปลอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไฟปลอมค่ะ นี่สวยงามมากนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็ชอบแบบนี้แต่ว่าพ่อใหญ่ไม่ชอบนะคะ ก็คือพ่อใหญ่จะเอาเตา เอาเตาจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเอาเตาจริงๆ แล้วก็ใส่ถ่านใส่ฟืนไปจริงๆ นี่ขนาดไปยืนใกล้ๆไม่ได้นะคะ ร้อนมาก นี่เป็นเตาปลอมนะคะ ว้าว สวยงามมาก มีหลายรูปแบบมากเลยให้เราเลือก แต่ละราคาก็แตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้อยู่ที่ราคา สองพัน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ นี่เตาใหญ่มาก ใหญ่มาก ยาวมาก มีที่ใส่ฟืนด้วย ที่ใส่ฟืนอย่างสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ น่ารักมากที่ใส่ฟืนนะคะ นี่ก็จะเป็นเตาผิง อ่า อันนี้ อันนี้เป็นเตาปลอมนะคะ นี่เป็นเตาปลอมนะคะ ข้างในค่ะ นี่แต่ละดีไซน์นะคะเพื่อนๆค่ะ
Um,
นี่ก็อีกอีก อีกรูปแบบอีกดีไซน์อันหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นเตาปลอมนะคะ ปลอมค่ะ อ่าขับเคลื่อนด้วยพลังงานก็คือแก๊สหรือว่า electric นะคะเพื่อนๆค่ะ
Starter one at the minute, um,
นี่ก็เป็นของตกแต่งบ้านนะคะ บ้านฝรั่งแทบทุกหลังต้องมีนะคะเพื่อนๆค่ะ
got that one.
No, no, no. Some people hoard it.
พ่อใหญ่ก็ตกลงนะคะ ตกลงกับกับช่างดูราคาก็คุยกันไปนะคะว่าเขาจะทำอะไรให้เราบ้าง ถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือกรูปแบบที่เราต้องการแล้ว
We like the carbon, carbon monoxide test.
Whereabouts are you?
You get the lot.
It, it is
Good, good price really, for what gives you packages.
But I've got another
Be able to
team and we just they're mid-October
Buy chimneys.
team, so I can get you one.
นี่จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกดีไซน์นะคะ อ่า ไม่ใช่เป็นเตาจริง ๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือจับได้นะคะ ก็คือจะเป็นเตาหลอกแต่ว่าเขาก็จะอ่าให้ความร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเวลาเราเปิดนะคะ ให้ความร้อน นี่ก็เขากำลังจะเอาอ่าเครื่องเก่าออก เขาจะเอาเครื่องใหม่มาติดโชว์นะคะเพื่อนๆค่ะ
So that doesn't bother you, like, it's like burning and
นี่แม่สมศรีเก็บมุมสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นเตาผิงของฝรั่งค่ะเพื่อนๆค่ะที่แทบทุกบ้านต้องมีนะคะ พี่น้องค่ะ ในบ้านแทบทุกบ้านต้องมีเลยนะคะ เป็นเตาจริงบ้าง เป็นเตาปลอมบ้าง อันนี้ก็เป็นเตาปลอมก็คือแต่ละดีไซน์ก็แตกต่างกันไปนะคะ ราคาก็พันขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะสี่ห้าหมื่นขึ้นนะคะ คราวนี้พ่อใหญ่กระเป๋าแฟบแน่นอนค่ะ พ่อใหญ่ก็พาแม่สมศรีมาดูนะคะ ก็ให้แม่สมศรีเลือกเลยนะคะ ว่าแม่สมศรีจะเลือกแบบไหนราคาไหนนะคะ พ่อใหญ่ก็กำลังตกลงกับช่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกแล้วอ่าช่างเขาจะไปติดให้เราไหม หรือว่าเราจะต้องจ่ายอะไรเพิ่ม เติมจากที่ราคาที่เขาติดป้ายไว้นะคะ พ่อใหญ่ก็คุยกันไปค่ะ สวยงามมากเพื่อนๆ ดูที่ใส่ฟืนนะคะ ที่ใส่ฟืนน่ารักมากค่ะ มีมีที่ตักอ่า มีที่ตักขี้เถ้าด้วยนะคะ ที่ตักขี้เถ้า ที่ทำความสะอาดนะคะนี่ แล้วก็ที่ตัก คล้ายๆตะหลิวบ้านเราทัพพีใหญ่ๆ เอาไว้ตักถ่านตักขี้เถ้านะคะเพื่อนๆค่ะ
If you went for the one that's bigger than that,
นี่ที่คีบถ่านค่ะ
problem. I've got, I've got the
ที่คีบถ่านแล้วแม่สมศรีจะเอาให้ดูนะคะ
I can get everything else half.
Stuff like that.
I think just go with that
ที่คีบถ่านนะคะเพื่อนๆค่ะ
I get it in quicker.
ไม่รู้ว่าเราต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าราคาที่เขาติดไว้เขารวมเขารวมให้เราเลยนะคะเพื่อนๆ
Yeah, we'll go with that one.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ก็แม่สมศรีก็พามาชมเตาผิงค่ะ เตาผิงของอังกฤษค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่ทุกบ้านที่แทบทุกบ้านต้องมีนะคะ เพราะว่านี่จะเข้าหน้าหนาวแล้ว พ่อใหญ่ก็พาออกมาเลือกค่ะ ออกมาเลือกว่าจะเอาแบบไหนดีไซน์ไหนนะคะ ตอนนี้ช่างเขากำลังไปเอาเอกสารมากางให้เราดูนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ